น่ารักแนะนำให้รู้จักญาติแล้วหนึ่งคนโก้ คือน้าของคนโก้เอาดอกไม้มาให้น้องๆทั้งสองคนทั้งน้องนุกน้องปายมีกอดด้วยนะน้าเจี๊ยบไปปายรู้ด้วยว่าเป็นน้าเจี๊ยบทุกคน หลุดแล้วหนึ่ง <laughs> คือแบบ ไม่รู้ หลุดเองหรือเปล่าสังเกตเขาดีๆคือแบบ เหมือนปายรู้อะทุกคนเหมือนปายรู้ทุกคนอะ บางทีคนโก้นางก็แบบยังงงยังสับสนอยู่แต่ไปปายโอดิโอรู้อะตกลงมันน้าใคร ทำเป็นแบบ คนที่เอาให้ปายน่าจะเป็น น้าเจี๊ยบ แม่นซะด้วย เหมือนรู้จักกันบ่อยหรือรู้จักดีซึ่ง นึกออกไหม เราไม่เคยเห็นไปหาญาติ ธนดล จับผิดลูกแล้วหนึ่งบุ๋มอะไรอย่าทำแบบนั้นบุ๋มอย่า จริงไหม ยิ่งคนนี้ขนาดเราเองเรายังไม่รู้จักเลยอะทุกคนรู้ที่บุ๋มจำได้คือน้าเต๋าคนเดียวค่ะเพราะรู้เห็นอยู่บ่อยๆนึกออกปะ แต่คนอื่นไม่รู้จักเลยแต่ไปโอดิโอรู้จักค่ะงงมาก งงทำไม นั่นน่ะสิรู้จักได้ไง โอ้ตามนั้นทุกคน ช่วยด้วยจะโดนขังไหมเนี่ย
เอาเต็มที่เลยเอา ถึงวันนี้จะไม่มีหมอก มันจะมืดแล้วก็ช่างแต่เราจะร้องเพลงหมอก เพื่อให้ทุกคนได้ฟังเพลงหมอกโอ้ย
อุ้ย
ครอบครัวผมเอง
โอ้โห
อันนี้คือ ยาย
อันนี้คือ ไม่ใช่ยาย คุณพี่ แยกมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้มองอะไรที่ไม่ใช่หน้าดาวเหมือนกับเธอและฉันโอ้ ไม่รู้ทำไม ที่ บอก รัก แย้มลงไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่ามองอะไรที่ไม่ใช่หน้าดาวเหมือนกับเธอและฉันรักที่ผ่านมานั้นที่จะไม่เจ็บช้ำคือที่เราบอกรักกัน แก้วที่มันแตกอยากจะต่อให้เหมือนเก่ารักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเราหันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องเก่าๆขนาดนั่งดู Netflix ก็เปิดเจอแต่หนังเศร้ารักเรามันจืดเริ่มไม่หวานเหมือนวันเก่าใจมันแตกร้าวเพราะการกระทำของสองเราช่อดอกไม้กลายเป็นมีดเล่มอยากจะทิ่มใจและจิตใจสองเรางานลงไปบนฟ้าเห็นแต่หมอกขาวไม่รู้ว่ามองอะไทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้น ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน งานลงไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกเช้าไม่รู้ว่าบอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้น เจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน โอ้โหขอบคุณช่อดอกกุหลาบด้วยนะจ๊ะ โอ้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 โอ
น้าเจี๊ยบกับ้น้าชาเมื่อกี้ที่เอามาให้
ของผมนะเจี๊ยบใช่ไหม
น้าเจี๊ยบเอาให้ไปน้าชาให้ผม
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้าผมทั้งสองคน
อยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งสองคนนี้อยู่ที่ชลบุรี ตอนเด็กๆก็มาอยู่กับเขานี่แหละ ขยับจังหวะขึ้นมาอยากถาม FC ว่าเมื่อเราเปียกฝนแล้วพวกเราจะถามพวกคุณว่าหมายความว่าอะไร
ขอบคุณอะไรจ๊ะ ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไรคงเป็นเพราะที่กลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอไปความรู้สึกล้นจนทนไม่ไหว อีกเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตาก็เกิดคำถามมากมายฉันไม่รู้ไหมคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันคงไม่ชัดเจน
ว่าไงว่าไง
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงเงาวงงอนไว้ที่คงหายไปแค่ซ่อนความลับที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที